คุณก้าคะ เอกสารที่คุณเอาให้ฉันในวันนั้น ฉันดูเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญญาไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ได้ครับ เงินสามแสนนี้เป็นค่าที่ผมเหมาข้าวสารกับคุณนะครับ ส่วนหนึ่งแสนบาทนี้เป็นค่ามัดจำของปีหน้านะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณก้า
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณก้า ของพวกนี้เป็นน้ำใจเล็กๆจากฉันค่ะ คุณรับไว้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โห ได้เงินเยอะมากเลย ปีหน้าฉันจะไปหาเช่าที่เพิ่ม ถ้าทำแบบนี้แล้วก็ ฉันก็ได้เงินหลายเท่าเลยละสิ
น้องแอน
เอาพี่เคน มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เงินในมือน้องอ่ะพี่ขอยืมหน่อยสิ พี่กับพี่สะใภ้แกจะซื้อบ้านใหม่ในเมือง
พวกพี่สองคนจะซื้อบ้านใหม่กันแล้วเหรอคะ
ก็ใช่อะสิ เดี๋ยวเลยๆเขาก็จะเข้าโรงเรียนแล้วอะพวกเราสองคนก็ต้องเตรียมเงินไว้ซื้อบ้านไง จะได้ดูแลเลยๆได้อย่างใกล้ชิด
เงินนี้หนูให้พี่ยืมได้นะคะ แต่ว่าพวกพี่ต้องเซ็นสัญญาหลักฐานการยืมเงินกับหนูก่อนนะคะ
นี่น้องพูดอะไรเนี่ยพวกเราเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะ พี่ขอยืมเงินแค่เนี้ยถึงขั้นต้องเขียนสัญญายืมเงินเลยเหรอ
แต่พี่เคนจำนวนเงินครั้งนี้มันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าพี่จะยืมยังไงก็ต้องเซ็นสัญญากับหนูก่อนค่ะ
แอนปีเนี้ยน้องก็ได้กำไรตั้งเยอะนี่น้องก็ช่วยพี่หน่อยเถอะ
แต่พี่เคนไม่ว่าหนูจะหาเงินมาได้มากน้อยแค่ไหน ทุกบาททุกสตางค์หนูก็เป็นคนหามากับมือตัวเองเลยนะคะ หนูต้องลำบากเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน พี่ไม่เคยรู้หรอก
พอทีเถอะเคน เงินเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยืมกับเขาอีก ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องมาพูดกันอีกนะ ขอยืมเงินแค่เนี้ยยังจะให้พวกเราสองคนเซ็นสัญญาอีกเหรอ
จำไว้เลยนะแอนพี่จะถือซะว่าไม่เคยมีน้องแบบแกแล้วกัน
ไปเถอะค่ะพี่เคน
พี่แป๊ะ
มีอะไรเหรอเคน ทำไมโมโหขนาดนั้น
วันเนี้ยเรามาแบ่งบ้านแบ่งที่ดินกันเลยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ เคน ปุยฝ้าย
พี่แป๊ะ เรามาแบ่งที่ดินกันตอนนี้เลยนะคะ
แล้วเหตุผลอะไรล่ะ แล้วแบ่งอะไรกันยังไง
แอนเขาเอาที่ดินที่บ้านอะไปปลูกข้าวสารใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
แล้วเงินที่เขาขายได้จากการปลูกข้าวสาร พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะแบ่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่สิคะพี่แป๊ะ ยังไงเขาก็สมควรแบ่งเงินให้พวกเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โถ พี่ก็คิดว่าเรื่องอะไรกัน น้องสองคนก็ทำงานอยู่ในเมืองไม่ใช่เหรอ ต่อให้พี่จะเอาที่ดินนั้นให้น้อง น้องสองคนก็ไม่มีเวลามาปลูกมาดูแลอยู่แล้ว ถูกไหม
แต่พี่แป๊ะคะ ที่ดินของบ้านเราแอนเขาก็ยืมไปปลูกข้าวหมดแล้วไม่ใช่เหรอคะ ถ้าเขาเก็บเกี่ยวขายข้าวสารได้ ยังไงเงินก็สมควรแบ่งให้เราส่วนหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คนอะไรพอมีเงินหน่อยทำเป็นใจแคบไปได้
แอนเขาไม่ได้เป็นคนแบบที่น้องพูดนะ เมื่อวานเขายังเอาเงินให้กันแสนหนึ่งไปซื้อรถเลย เรื่องนี้พอแค่นี้เถอะ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวละ เดี๋ยวถ้ากินข้าวกันน้องก็ลองพูดกับแอนดีๆแล้วกันนะ
อะไรเนี่ย แบ่งเงินให้น้องกันตั้งแสนหนึ่งเลยเหรอ พี่เคน
แอน นาที่น้องปลูกอยู่ทุกวันเนี้ยเรามาแบ่งกันเลยนะ
พี่เคนที่พวกพี่สองคนกลับมาครั้งเนี้ยที่แท้ก็อยากกลับมาแบ่งที่ดินกันใช่ไหม
ที่ดินยังไงก็ต้องแบ่งกันอยู่แล้วนี่ อีกอย่างที่ดินที่น้องปลูกข้าวสารนะนะ ที่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นของเคน ยังไงเงินที่ขายได้ น้องก็ต้องแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนี่
ที่ดินแปลงนั้นเราก็ตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรอว่าให้น้องไปทำนาทำสวนส่วนร้านค้าของที่บ้านพวกพี่สองคนไปขายของกัน ตอนนั้น พวกพี่สองคนเป็นคนตัดสินใจเลือกเองไม่ใช่หรอว่าร้านค้าในเมืองอ่ะพวกพี่สองคนจะไปดูแลต่อหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตกันพวกพี่สองคนบอกว่าในเมืองมีโอกาสหาเงินได้เยอะกว่าไม่ใช่หรอบอกว่าทำนามันเหนื่อยลำบากไม่อยากทำเองกันนี่
ตอนนี้น้องก็รู้ว่าธุรกิจในเมืองมันหาเงินยาก มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ ใครจะไปรู้หรอว่าทำนาทำสวนมันจะหาเงินได้เยอะขนาดเนี้ย ถ้าไม่อยากให้พวกเราแบ่งที่ดินกันแล้วก็ ก็รีบเอาเงินที่ขายข้าวสารได้ มาแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งสิ
ได้ก็แค่ที่ดินไร่หนึ่งอะถ้าอยากแบ่งก็มาแบ่งกันเลยสิ
อะไรกัน แค่ไร่เดียวเองเหรอ พี่ว่าที่น้องทำอยู่อ่ะ มันขั้นต่ำสิบห้าไร่ไม่ใช่เหรอ น้องเห็นพวกพี่สองคนโง่กันหรือยังไง
พี่สะใภ้นี่พี่ลืมแล้วเหรอว่าที่นาบ้านเราอ่ะมีมากน้อยแค่ไหนที่นาของบ้านเราอ่ะมีแค่ไร่หนึ่งเองนะส่วนที่ดินที่เหลือก็น้องเอาเงินตัวเองนี่แหละไปเช่ามา
เอ้า เงินที่ไปเช่านา ก็มาจากที่ดินหนึ่งไร่ของบ้านเราไม่ใช่เหรอ ขอยืมแค่เนี้ยทำเป็นไม่ให้
พี่เคนถ้าพี่อยากยืมเงินอ่ะได้แต่น้องยังยืนยันคำเดิมนะจะยืมเงินอ่ะยังไงก็ต้องเซ็นสัญญากันก่อน
น้องแอน เคนเขาก็เป็นพี่ชายแท้ๆของน้องเหมือนกันนะ สัญญาไม่ต้องเซ็นไม่ได้หรอ
ก็เพราะเป็นพี่น้องแท้ๆกันไงพี่เคนยืมเงินกับหนูไปแต่ละครั้งอ่ะก็ไม่คิดที่จะคืนอยู่แล้วนี่
เงินเนี้ยพี่ขอยืมก่อนนะ พี่สะใภ้แกจะไม่ต้องใช้เงินด่วนอ่ะ อีกสองวันอ่ะพี่คืนให้นะ
ได้ค่ะพี่เคน
น้องแอน ตอนนี้ธุรกิจของพี่กับพี่เคนไปได้ไม่ค่อยดีเลยอะ เงินก็หมุนไม่ค่อยทัน ข้าวก็ไม่มีจะกินแล้วอะน้องพอจะมีเงินให้พี่ยืมไหม
ตอนนี้หนูไม่ได้มีเงินเก็บติดตัวเยอะขนาดนั้นนะคะ
โธ่น้องแอน ตอนนี้พี่กับพี่เคนไม่มีข้าวจะกินแล้วนะ น้องให้พี่ยืมเงินหน่อยไม่ได้หรอ
แต่ตอนนี้หนูไม่มีเงินสดติดตัวเลยอะพี่ในบัญชีก็มีเงินอยู่แค่สองหมื่นเองงั้นหนูโอนเงินให้พี่ก่อนหนึ่งหมื่นนะ
ไม่เอา พี่จะเอาสองหมื่นรีบโอนมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลย
โอนให้แล้วค่ะ
ขอบใจนะ เงินเนี่ย ถ้าพี่มีพี่คืนให้แน่นอน น้องไว้ใจพี่ได้เลย เฮ้อ อย่าหวังว่าจะได้คืนเลย
พี่ลองคิดดูดีๆนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี้ พี่ขอยืมเงินกับน้องไปมากแค่ไหนแล้ว น้องจำได้ว่าเงินทั้งหมดที่พี่เคยยืมกับน้องไปอ่ะ ก็หลายแสนแล้วนะ แต่นี่น้องก็ไม่เคยคิดที่จะขอเงินคืนจากพี่เลยนะ แต่ดูซิวันนี้พี่ทำแบบนี้กัน มันเกินไปไหม
นี่แอน จะเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอีกทำไมฮะ เงินแค่เนี้ยก็ยังจะมาขอคืนอีกเหรอฮะ
หลังจากนี้ถ้าพวกพี่สองคนจะมาขอยืมเงินอีกแล้วก็ ยังไงก็ต้องเซ็นสัญญา ต่อให้เป็นพี่น้องแท้ๆกันก็ต้องเซ็น
ได้ พี่จะเขียนสัญญายืมเงินก็ได้
เออพี่เคน เงินครั้งก่อนที่พี่ยืมไปอ่ะ พี่อย่าลืมบวกจำนวนเขียนเข้าไปด้วยนะ
เอ้า เมื่อกี้น้องยังบอกว่าเงินที่ยืมไปก่อนอันเนี้ยจะไม่ขอคืนแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เคน ไม่ใช่ว่าน้องอยากให้พี่คืนเงินนะ พี่จะคืนเมื่อไหร่ยังไง น้องไม่แคร์อยู่แล้ว แต่น้องอยากให้พี่กับพี่สะใภ้เข้าใจว่า เป็นพี่น้องกันแท้ๆ ไม่ใช่ว่าจะมาเอาเปรียบกันง่าย ๆ แบบนี้นะ เป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สมควรที่จะทำให้ต่อกัน และไม่ใช่ว่าสมควรที่จะโดนเอาเปรียบกัน พี่น้องกันคือเวลาที่เราเจอปัญหา คอยให้คำปรึกษา คอยให้ความช่วยเหลือกันต่างหาก
เคนลุก เราไปกันดีกว่า สัญญงสัญญานี่ก็ไม่ต้องเซ็น พี่แป๊ะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตปังเหลยสอบไม่ติดมหาลัยแล้วก็ พี่อย่ามาว่าหนูกับเคนอะไม่สั่งสอนเขาดีๆแล้วกัน ไป
น้องแอน นี่พวกเราก็เป็นพี่น้องแท้ๆกันนะ ทะเลาะกันแบบเนี้ยมันไม่ดีเลย น้องช่วยเคนหน่อยเถอะ ให้เขายืมเงินเถอะนะ
แต่พี่แป๊ะ ครั้งนี้ที่พี่เคนมา พี่คิดว่าเขาจะมาขอยืมเงินเหรอ แต่น้องว่านี่เขาจะมาขอเงินไปฟรีๆมากกว่านะ อีกอย่างน้องทำนาอย่างเหน็ดเหนื่อย กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็ไม่ใช่ง่าย ๆ เลยนะ ปลูกข้าวทำนาก็ต้องใช้ต้นทุน แล้วพี่ว่าสัญญานี้ควรเซ็นไหมล่ะ ครั้งนี้ที่พี่เคนเขาขอยืมเงินไปอ่ะ ก็ไม่รู้จะไปใช้จ่ายไหนมั่วอีกนะ
น้องก็ถือซะว่าช่วยหลานชายแท้ๆของตัวเองนะ
ใช่ เหลยๆเป็นหลานชายแท้ๆของหนู แต่ตอนนี้เขาเพิ่งหัดพูดเองนะ ตอนนี้เหลยๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะในการเรียนสักหน่อย ถ้าในอนาคตเหลยๆเขาจำเป็นต้องใช้เงินเยอะในการเรียน ยังไงหนูก็ต้องสนับสนุนเขาอยู่แล้ว
น้องทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไป เราเก็บจานกันดีกว่า